EP 13 สวัสดีนะคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูเครื่องมือวิดีโอที่ Canva มีไว้ให้เรานะคะ จะไปดูว่าคลังวิดีโอของ Canva เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราสามารถเอาอะไรมาทำผลงานให้กับชิ้นงานของเราได้บ้าง ไปที่เว็บไซต์ Canva เลยนะคะ canva.com นะคะ แล้วก็เปิดแม่แบบของเราที่เราเลือก เปิดแม่แบบนะคะ 1 แม่แบบตามที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะคะ ถ้าแถบบาร์ตรงนี้นะคะ เครื่องมือของใครไม่มีคำว่าวิดีโอก็ไปคลิกตรงเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็คลิกวิดีโอได้เลย อันนี้มีแล้วก็คลิกเข้าไป นี่คือคลังวิดีโอที่ Canva มีให้นะคะ ลองดูค่ะ แฟชั่น อาหารภูเขาธรรมชาติ มีเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนลองไปเลือกดูนะคะ ว่าเราชอบพื้นหลังแบบไหน ลองคลิกเข้าไปดูได้นะคะ พี่อ้อยขอใช้อันนี้ ถูกใจวิดีโออันไหน คลิก1ครั้งที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ลากมาใส่พื้นหลังแล้วก็ปล่อยได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นวิดีโอมาเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปที่ภาพถ่ายหรืออัปโหลดนะคะ เพื่อเป็นนำภาพของเราที่เราเตรียมไว้มาใส่ในวิดีโอของเรา พี่อ้อยจะไปที่ภาพถ่ายนะคะ นี่ค่ะ เตรียมชุดว่ายน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ จะลบพื้นหลังนะ อย่าลืมไปเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็ Background Remover ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พื้นหลังลบออกไปแล้ว ทีนี้เราก็จัดนะคะ ต้องการจะให้เป็นตรง โอเค หมุนได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหมวกค่ะ ลองดีไซน์ดูนะคะ ตามไอเดียของเรานะคะ ว่าเราอยากจะจัดงานออกมาเป็นลักษณะไหน แล้วก็จะมีแว่นตานะคะ แว่นตามีพื้นขาวติดมา ก็จะไปใช้เอฟเฟกต์นะคะ ลบพื้นหลังออก จัดวางดูค่ะ ตามแบบที่เราชอบนะคะ ปรับแต่งไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เรามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ เราก็นำมาตกแต่งในหน้าวิดีโอได้นะคะ อย่าลืมนะ เรามีเครื่องมือเคลื่อนไหวให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะคะ เลือกดูค่ะว่าแบบไหนสวยนะคะ ทำให้ดูมีความเคลื่อนไหวดูสะดุดตา อย่าลืมนะ เราใส่เพลงได้ด้วยนะคะ เราเรียนมาแล้วสำหรับ EP ที่แล้วนะคะ ไปเลือกเพลงนะคะ ถ้าตรงนี้ยังไม่มีดนตรีก็ไปคลิกที่เพิ่มเติมนะคะ ดนตรีค่ะ แล้วก็ไปเลือกเพลงมาใส่ในคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าถูกใจเรียบร้อยแล้วก็ไปเซฟงานได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ ผลงานที่เราทำก็จะไปอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ ที่คอมพิวเตอร์ของเรา นี่ค่ะ ที่เราเลือกนะคะ ผลงานของเรา ลองทำกันดูนะคะ ลองออกแบบหลาย ๆ รูปแบบทำบ่อย ๆ นะคะ แล้วเราจะรู้สึกสนุก แล้วเราก็จะมีไอเดียเกิดขึ้นทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิดีโอของ Canva นะคะ ว่ามีอะไรอื่น ๆ ให้เราได้เลือกนำมาใช้ได้อีกนะคะ เราสามารถคลิกเพิ่มหน้าตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ พวกธุรกิจนะคะ แฟชั่น อาหารนะคะ ภูเขา สำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ มันจะมีวิดีโอเกี่ยวกับจักรวาลนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ สามารถนำวิดีโอเหล่านี้นะคะ มาใช้ประกอบการทำรายงานส่งอาจารย์ได้นะคะ ลองดูสิคะ เป็นยังไงคะ วิดีโอของ Canva มีเยอะมหาศาลจริงๆนะคะ เราลองไปเลือกดูนะคะ ว่ามีวิดีโอไหนเหมาะกับงานของเรา เหมาะกับที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ลองไปเลือกใช้ดูค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่เปิดแม่แบบครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างไปพร้อมกันทีละขั้นทีละขั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้ทุกเครื่องมือนะคะ ใช้ทุกอย่างที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ EP ที่ 1 นะคะ พบกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ